ตอนนี้เนี่ยไม่หาใครซื้อนี่โทรมหมดแล้ว
โอ้บ่ได้ดอกนี่ขายบ่ได้ขายได้ได้เงินล้าน
เจ้าของห้องบอกว่าแพงนะ
แพง
นั่นแหละไม่มาหาใครใครเอาไปหาใครมาซื้อโอ้โห เสียดายของ กองอยู่นี่มันก็ไม่ได้เงินเลย
มินเข้าฉากกำลังจะทำเรื่องท่านหลวงดีปลูกมันคอนโด
โอ้โห
คอนโดสอง
แล้วมันจะไปแยกดอกเอ้ยแยกคือต้นขึ้นมายังไงอ่ะ
นี่มันเป็นเสียบเดียนเสียบอยู่ในหูเนี่ย
แล้วมันจะออกมายังไงอ่ะ
มันก็เป็นหัวอยู่ในหัน
หัวอยู่ในเข่งครับ
ใบมันจะบอกมายังไงอ่ะไม่มี
ใบก็แตกออกข้างนอกครับแตกข้างนอกครับ
มันไม่เหมือนคอนโดมันเป็นสองชั้น
อ๋อจะทำสามสี่ชั้นก็ได้
หลวงพ่อทำสูงเป็นคอนโด
โอ้เอาเอาเอาไปทำไมเราไป ไปกวาดมันทำไมเรากวาดมันต้องกวาดมันหลอกมันร่วงมันเอง กวาดมันลงมาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทีเดียว
กวาด
ทีเดียวแล้ว
นี่เห็นแล้วเมื่อกี้สั้น
เห็นแล้ว
กวาด
เอาใบแห้งลงด้วย
ไม่เสีย
ขยัน
เสียเวลา
แค่ขี้ข้านอยู่คือคือเก่า
เขามีความฉลาด
ไม่งั้นต้องกวาดตลอดเวลา
ใช่
อันนี้มันกวาดที่นี่กวาดได้เป็นงวด
เขย่าให้ใบไม้แห้งเตรียมแห้ง เอ๊ะวันนี้มีซาลาเปาหรือเปล่า
วันนี้วันอังคาร
เออใช่
วันพุธ
เดียว
ใช่ใช่
จะปั้น
โอ้ยเท่ากับไปทวงเขานั่นน่ะ ถ้าเราเดินไปแล้วเท่ากับไปทวงเขาน่ะ โอ้มีใครไม่มาซ่อมเอาเบนซ์คันนี้ไปใช้มึงเลยโอ้ย
มาดูอยู่
เมื่อวานเมื่อวานเขาเปิดประตูไว้
มาดูอยู่นะ ต้องยาก
ไม่มาซ่อมไปใช้เสียชื่อเบนซ์หมดเลย
ช่างที่มาทำงานน่ะ จอดทิ้งไว้บอกไม่ใช้ละ
ไม่ใช่ของพวกเราเหรอ
คือสภาพมันภายนอก อ่ามาแล้วมาแล้วนี่แหละนี่ฮะนี่ครับ
ฮะ ปล่อยให้รถญี่ปุ่นเขาเยอะหยันหมดเลยว่าเบนซ์เนี่ย
เออไม่แน่ใจ แต่ว่าก็บ่ายก็จะออกไปข้างนอก
ปล่อยให้ รถญี่ปุ่นรถ เกาหลีอะไรมาเยอะหยันหมดเลย แต่เกาหลีก็ไม่เก่งรถยนต์เท่าไหร่เนาะ ไม่มีกี่ยี่ห้อ เปิดเปิด
โดนมันนะ
เลยทดลองก่อนใช่ไหม
ผ้าเอาผ้าไปซักก่อนเลย
เดี๋ยวเราเดินไปเดี๋ยวเขาหาว่าไปทวง ไม่ดีอ่ะ ให้เขาปั้นปั้นกันเถอะกินกันหมดไม่
ไปให้กำลังใจ
ถวายเทียม
เลี่ยงไปงั้นแหละไปทวงเขาอ่ะ
เอาไปเขาจะได้นั้น เอาไปยิงยางไปใส่อีกเฮ้ย ไม่ยิงยางไปไก่แท้
มีที่วางมีที่วางของ
ของเยอะ เออที่ใส่บาทบ่
ใช่ค่ะ ด้านด้นมาขับมาเองคนเดียวเนี่ยนะ
ทำไมไม่รอส่งอาจารย์สมเกียรติก่อน
นะ
พอดีมาก่อนแล้ว
มาถึงมาถึงปราสาทแล้วเขาก็เรียกค่ะ
อารัน
เดี๋ยวกันสิอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหอะไรต่ออะไร
เตรียมของมาให้พ่อครู
เตรียมของมาทอดกฐิน
ตั้งอกตั้งใจอั้นมานาน
โอ้
อั้นไม่ยอมให้เข้าอ่ะนี่น้องฟ้อง
โอ้ยเราไม่ได้เอารถมาแล้วก็ห้อยกันไปหิ้ว
งั้นเดี๋ยวไปส่งก็ได้
โอเคแล้วเขาไปส่ง
เอาไว้ที่ด่านก่อนก็ได้ค่ะไว้ที่ด่าน
อันนี้อันนี้เห็นพ่อครูใส่ตัวนี้ตั้งนานนาน
ก็เลยอยากจะเปลี่ยน
อันนี้เป็นเสื้อกั๊ก ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วแต่พ่อครู คือเห็นพ่อครูใส่ใส่ออกทีวีก็ใส่ตัวเนี้ย
เสื้อไหมพรมค่ะเสื้อกั๊ก
แล้วก็อันนี้ถ้า
ปฏิทิน
ปฏิทิน
ต้องรีบมาให้ก่อนจะได้เจ้าแรก แล้วก็อันนี้เสื้อเสื้อปัจฉาใส่นอนนะคะ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ใส่นอนเถอะ
ใส่ไว้ใส่นอนค่ะ
แล้วก็อันนี้อันนี้ดิฉันจะให้สมณะ
ทั้งหมดค่ะทั้งหมดรวบรวมเลย
อันนี้เสื้อ
รวบรวมมาให้เลย
ไอ้ปฏิทินนี่เดี๋ยวมันมีเจ้าเดียวหรือเปล่า
มันมีสองเจ้าค่ะ
เออ
อีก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 เจ้าหนึ่งดูแม่นอีกเจ้าหนึ่งดูไม่ใช่แม่น
เหรอ
นำเทียบ
แม่มีอย่างนี้
ไม่ใช่ดิฉันไม่ดูวันไหนเลิกธงชัยพ่อครูวันไหนจะเดินทางอันไหน
โอ้โหเลย
เปิดบ้านแต่งงานแต่งงาน
โอ้
พ่อครูพ่อครูยืนข้างหลัง
เอา
กำกับเลยดู
นั่งข้างหน้าเอา
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้ฉากหลังสวยจะตาย
ไม่เป็นไรหรอกเอาพ่อครูนี่ให้ให้อาอาเอาถ่ายถ่ายให้ออนเข้ามา
ตอนเข้ามาเลยเออเอาถ่ายถ่ายแล้ว
โอ้ย เอาไอ้นี่ออกก่อนโอ้ย
เอาหยิบเครื่องของ
มันดิ้นไป
เอ้าหล่นเลย
คุกเข่าลูก
แบน
ตั้งลงเลย
แบนเป็นลน
มันดีแบนนี่มันเบา มันหล่นไปมันก็อย่างนั้นแหละ เหมือนกับมันไม่หล่น
มองนี้นะ
ไม่เอาโควิดมานะ
ค่ะไม่เอาค่ะ
โอ้ยท่านดิฉันสวอป
ไม่
สวอปสี่หนแล้วค่ะ
สวอปสวอปสวอปก่อนมากี่วัน
หลักฐานสี่รอบ
สวอปก่อนมากี่วัน
ติดหมอเขียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะ ไม่เข้าศาลาไม่อะไรเลยทำอาหารกินเอง ไม่ไปยุ่งกับพวกท่าน
พูดเผื่อไว้ไม่ยุ่งกับพ่อครูอยู่ใกล้เนี่ย ติดขึ้นมายุ่งเลย
หลังมันไม่ลอยไปหรอกท่าน
เฮ้ย
มันมีที่ไหนมันลอยไปทั่วแหละ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแม่ค้าเนี่ยก็ต้องสวอปบ่อยๆ
สวอป
แล้วก็ต้องมีใบค่ะให้ขาย
อาอีทเดี๋ยวดูนะอาอีทอันนี้
ก็ต้องให้สวอปบ่อยๆค่ะสี่รอบกี่รอบก็สวอป
เยอะแล้วติดแล้วเป็น
เอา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 
เดี๋ยวมะขามเอารถกอล์ฟมารับค่ะ
เดี๋ยวไว้ที่ด่านนะคะ
เดี๋ยวมะขามเอารถกอล์ฟมารับมาแล้วมาแล้ว รถคันเล็กอะค่ะมาของไป
อันนี้ของฝากไปถวายสมณะด้วยค่ะ
ใช่
สมณะมีสองถุงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเอา
สมณะอันนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ไปที่อาสนะเลยให้มาขำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาเอา ไหนแล้วว่าใครใครใครรับรู้ตรง
โทรค่ะโทร
เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวรอเขารอแป๊บนึง
อ่ะอยากคุยอะไรคุยเลยเดี๋ยวพ่อครู
ท่านสิขาไปไหนคะ
ฮะไงเดินอยู่นู่นไง
เดินออกกำลังกายเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตรงเนี้ยเนี่ยลานเนี้ย
เดินอยู่ในลาน ลานลานโดรน
เดินอาบแดด
นี่ก็ทำลานนี้ไว้จะมาให้โดรนมันมาลง
เดี๋ยวนี้เขาเปิดประเทศแล้ว
เห็นมองปล่อยวาวเขาปล่อยวาว
ไม่เปิดพวกเราจะตายก่อน
โอ้ยเขาเขาปล่อยปล่อยวาวอยู่ เด็กน้อยมาเล่นวาวอยู่
ถ้าเกิดว่าไม่เปิดคนมันจะตายก่อนรัฐบาลก็ช่วยไม่ไหว
เดี๋ยวเลยฟังใครเป็น
จะกลับมาเมื่อไหร่
ฮะ
เด็ก
วาวมาเล่นวาวมันซักวาวนั่นน่ะ
เออมาเล่นว่าวมาเล่นว่าวไปชักว่าว
จะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
นั่งนั่งมาห้าวัน
โอ้
พรุ่งนี้ข้าวศีรษะ ไปทานข้าวศีรษะ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมน้องชายที่มุกดาหารด้วยค่ะ
อืม
ไม่ได้ไปค่ะ
งานน้ำปลาเขาเยอะเอ้ย
เปิดแล้วค่ะหนึ่งน้ำใจ
สวนน้ำปลาก็มี
ไหนคะ
ยังเข้าค่ายอยู่มั้ง
เหรอคะ
ก็มี
เขาไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยฮิตแล้วค่ะไม่ฮอตแล้ว
เหรอ
ก็เข้าภายใน
อ๋อ
คือมันไม่ฮอตแล้วค่ะเพราะมัน
เข้าค่ายเนี่ย
แล้วคนลาวคนอะไรก็เข้ามาไม่ได้ เขาก็เลยไปทำอะไรขายกัน
อืม
แปรรูปอาหารทำยาทำเคฟู
เนี่ยไอ้ไอ้โควิดนี่มันทำให้คนมันจะต้องพึ่งตนเองให้ได้
มันมันคนไหนไม่ประมาทอะพ่อครูคนไหนไม่ประมาทคนนั้นลำบากมาก
มันบีบให้คนต้องพึ่งตนเองให้รอด
ขนาดวัดที่ที่วัดอะดิฉันยังไปสนับสนุนเขาแจกของเลยทางวัดก็เลยกลายเป็นแหล่งแจกของ
อ่าถ้าพึ่งตนเองไม่รอดเนี่ยมันไม่รอดจริงๆต้องพึ่งตนเองให้รอดแล้วก็ถึงจะอยู่ได้
มาทำธุระท่านมาซื้อเลื่อยไฟฟ้าให้สร้างบุญด้วย แล้วก็คุ้มเฟสสองด้วยเขาจะเอามาสนับสนุน
อะไรฝาแป้ง
คืออาแป้งก็เป็นเสื้อสองตัวมีมีเสื้ออาแป้งนี่เสื้อใส่แล้วหรอ
พ่อใส่เสื้อหล่อจะพูดได้ดี ใส่เสื้อหล่อเสื้อดีๆจะได้พูดได้ดี
อ้าวรถมา
รถมารถมารถมารถรถมาคุณมาแห้งเลยน่ะ
โน่นมาแล้วตามมาแล้วรถ
ไปได้
ยังยังยังอย่าประมาท ประมาณไม่ได้หรอกประมาณนั้นพังเลยนะ
ของเราติดคนเดียวพังทั้งชุมชนนะ มามามา
อ้าวขนของขึ้น ฮะ ไปทำไม
ไปศาลา
จะได้วนอยู่วนอยู่วนแล้วก็กลับไปนอน
อันนี้ไปศาลาอันนี้วังนาลินะครับ อันนี้ไปไปอาตนะเลยนะวังที่อาตนะ
ก็ได้นะ
อันนี้เป็นนาลินะครับ
ขึ้นข้างบนก็เลยขึ้นข้างบนเลยก็ได้
เออข้างบนเลย
อ่า
ตั้งอกตั้งใจนะคะใจเต็มร้อย
ขึ้นข้างบนเลยก็ได้
กลับมาสี่ร้อยแปดสิบโลเมื่อย
สี่ร้อยแปดสิบโล
ติดลงโป่ง
โคราชมานี่สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
อ่ะ
มันมีสองมันมีสองหม่อง จะเลี้ยวพี่จะเลี้ยวพี่
เดี๋ยวนี้แหละโอ้ยไปเลี้ยวใช้ไกลโพดเลย
ไปวนไป
ไอ้ฝากให้เจ
ไม่เลี้ยวนี่ล่ะเขา หลังบวร เข้าหลังบวร
อ๋อ พ่อดาวชื่อเดือนมานั่งน้ำมาเลย
เมื่อวาน
คนละเวนหมด
ดาวเขานั่งไป นั่นแหละไปพูด
มันดอกเล็กๆนะ แต่เหี่ยวหมดแล้ว
ขาดน้ำไม่ให้น้ำมัน
มันหมดยุคมัน
ไม่มีน้ำยังไม่ได้ฉีดน้ำเลย
เสื่อมชราชรา
หมดหน้าพอดีหน้าฝนหมด
ชรา
เออนกทำไมไม่เป็นโควิดเลยอ่ะ ไม่เห็นมันตายอ่ะ
ไม่มีใครไปตรวจมันครับ
ตอนนี้มี
เฮ้ยมันตุมันต้องตายที่ถ้ามันเป็นโควิดมันต้องตาย
ไม่ตายฮะ สัตว์ไม่ตาย
มันมีแค่หวัดนกต่างหากเขามีแค่หวัดนกแล้ว
ติดแมวก็ยังติด
เลย
อะไรประเทศจีนเนี่ยฆ่าเป็ดฆ่าไก่อะไร
เออตอนเนี้ย
หลายแสนตัว
ตัวมิงที่ประเทศอะไรไม่รู้มันเป็นไงคนฆ่าตัวมิงไปตั้งเยอะเลย
ไปโน่นไปเลี้ยวไปขวาไป หลังบวรเข้าบวรออกโน่นเลย แล้วกลับสู่ที่นอน
เป้าหมายปลายทางเป็นบางออนนะครับ
ไม่มาตอนบ่ายนะคะ
เอ้ามาตอนบ่ายมันร้อนตอนนี้กำลังอุ่น
ก็เดินไอ้นั่งรถดิ ตอนนี้เหมาะกับการเดิน
น้ำตาลมันลงไม่ใช่อะไร
เอามันน้ำตาลมันลงไม่ดีหรอ
น้ำตาลมันพอดีแล้วนะเนี่ย
ร้อยเก้าร้อยเก้า
น้ำตาลมันลงก็ดีแล้วนี่มา
เดี๋ยวเดินให้ครบร้อยเก้า
จะเอาเท่าไหร่ถึงจะพอใจ
อ่า
ร้อยเก้าร้อย
มันลงเหลือเก้าสิบสิน้ำตาลน่ะ
ไม่ใช่น้ำตาลมันลงก็เลย
อ้าวมันคงเฮิมเลยน่ะ
เฮ้ยเจิมมันคงเหิม
ลูกเดียว
โอ้ยค่อนไปข้างหลังนะเว้ยเดือนหน่อย โอ้ยมันหลบแดด
เออมอเขายืน
หลบแดด
มันหลบแดดนี่เห็นไหมนี่เขาหลบแดดอย่างนี้เลย โอ้
แสดงว่าเพิ่งมาเนี่ยมันสด
สดสดเพิ่งมา
มันโค้งแบบ
โอ้ยนี่ตัวอย่างเว้ยเนี่ย
ดอกแค
ตัวอย่างมีอยู่สามสี่ดอก
หมดเลย
แซมเปิลครับ ให้ไปเก็บเอง
โอ้ยดูใบมันทีเนี่ย
ครับผักขมยังใหม่ๆเลยเนี่ย
ใหญ่เบิ่มเบิ่ม
ยังใหม่ๆตัดสดๆยังไม่เหี่ยวเลยอ่ะ
เขาจะเอาผักกับรถมาขายก่อนครับ
อันนี้อันนี้ป้ายใหม่หรือเปล่า
อันนี้ยังเพิ่งเอาลงแล้วครับ เอาป้ายเก่าลง จะเตรียม ขึ้นป้ายใหม่ขึ้นราคาปกติ
พ่อนะนะเอาคุณให้
ครับ
แต่ตรงนี้กระท่อมปันสุขนี้ไม่มีใคร สนเลย
ชาวบ้านเขารู้แล้วค่ะห้าธันวาเราก็จะถูกเรายังไม่บอกเขาไม่รู้เอง มาจีบด้วยมาจีบด้วย เอาแม่ไปอยู่มาสอนมาจีบก่อน
แม่กลับมาแล้ว
โอ้ยแวนก็มีเนี่ยแวน
เอออันนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจ
เออ
แวนก็มี
เดี๋ยวพวกเรามา
เดี๋ยวพวกเราเองคอยดู
โอ้ยทำไมมันดอกหน่อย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 เว้ยเนี่ย
มันเหี่ยวหมดแล้วครับ
เนี่ย
โรยแล้ว
โอ้ย
เปิดน้ำเนี่ย
หมดยกมัน ใบก็เหี่ยวด้วยนะ
ขาดน้ำเนี่ยไม่เอาน้ำไม่ต้อง
นั่นน่ะออกดอกแดงดีเลยนะ
ดอกอะไรอ่ะ
เข็มเหรอ ไม่ใช่เข็ม อะไรอ่ะ โอ้ดอกแดงดีไว้
อ๋อเข็มอะไรเข็มชมพูนุชอ่ะ เหมือนข้างบนอ่ะข้างบนมันออกสีชมพู
ถ่ายภาพไปให้ Google วันนี้อะไรก็ถ่าย
เนี่ยค่ะชาวบ้านเราขึ้นมาสวนนี้แล้วค่ะ สวนนี้ตัดง่ายกว่าเยอะเลย
คงจะเป็นพวกเราให้ไปมั้งคงคงไม่
เขามาดูมั้งเราเขามาดูงาน
มาดูงานไม่ใช่ว่าเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไปตัด
มีผักติดมือไปด้วย
แหละ
แถม
ตรงนี้เขาไม่กล้า
ไปกิน เขามาซื้อปุ๋ยไงบางทีเขาก็
ก็เป็นสวนในสวนสวนสาธิต ว่ามีโรงเรือนใหม่นะคะข้างใน สามโล จากลุงให้มันนะ
ผักกาดขาว พริก
นอนต้นนั้นนะบนนี้พอได้เก็บเลยนะต้นนั้นน่ะ มะฮุงต้นนั้นน่ะ
มะละกอ เตี้ยมากเลย
เอาหน่อย
มะเขือเทศยังไม่สุก
โอ้นั่นน่ะมักเล่นออกแล้วนะมักเล่นน่ะ
มันขาวๆอยู่ครับ
รับไปทางนี้
ลัดทางนี้ก็ได้ถ้ามันยางไปแล้วก็ลัดนี้ก็ได้
ลัดขึ้นกระไดนี่เลยนะ ลัดเนี่ยลัดขึ้นขั้นไดนี่เลยขั้นไดกลาง ไม่ต้องไปขึ้นขั้นไดปลาย ขึ้นขั้นไดกลาง
ดูจากกองกองดินปลูก
นี่มองนอนนอนนี่ก็ได้นี่เนี่ยเนี่ย ตู้กระจกนี่
ที่พักใหม่
ร้อนนะอบ เข้าไป
ต้องติดแอร์ไปเข้าไปก็เปิดแอร์ ไม่เปิดแอร์อยู่ไม่รอดหรอก
โอ้ทางในมันจะขยะเลยนะ
เห็นดอกผักบุ้งแล้วก็นึกถึงที่พ่อท่านพูด
เนี่ยอยู่ใต้เนี้ยเย็น
เดี๋ยวนี้มันเยอะเกินแต่ก่อนนะโอ้ยวิ่งหาจะถ่ายดอกผักบุ้งมาทำ
ใต้เทรลเลอร์
จะไปหาดอกผักบุ้งถ่ายดอกผักบุ้งมาทำปก โอ้วิ่งกันไปถึงปากน้ำไปทั่วปากน้ำ
ทำไมไม่หา Google ครับ
เอ๊ะนี่มันสีขาวอ่ะ
เมื่อก่อนบุมีดอก
เฮ้ยตอนนั้นยังไม่มี Google
ม่วง
ไม่มันหาไม่เจอ
โอ้ยมีตอนนั้นนะ
เอ๊ะสองข้างไม่เหมือนกันนะนี่
พอ
อันนี้
เออสี
มันสี
อันนี้ม่วงอันนู้น
ขาวขาว
อันนี้อันนั้นดอก
ขาวนะ
นี่ม่วง
ขาวอันนี้ดอก
อ่า
ม่วง
ตอน
คนละนั่นนะ
ขาว
นั้นพระท่านหาดอกม่วงหรือดอกขาว
นี่ผักบุ้งแดง นี่ผักบุ้งขาว
ไม่รู้ดอกอะไรมันไม่มีดอกขาวดอกม่วงเอาทั้งนั้นนะมันไม่ได้
อันนู้นแดง อันนู้นขาวเออดอกผักบุ้งขาวเว้ย
ก็ไปเจอได้ดอกเดียวนั่นแหละก็ว่าถ่ายมาเป็นปก
แม่แม่ต้นก็ขาว ต้นขาวใช่ต้นเขียวอันนี้ต้นแดง
อันนั้นก้านขาว นี่ก้านแดง
คิดยังไงไม่รู้โอ้จะเอาดอกผักบุ้ง ไปคุณชวนไปหาถ่ายกันวิ่งโอ้ย
เมื่อวานนี้ก็ผ่านขึ้นศาลาอย่างนะ
นึกว่าง่าย
เออ โอ้กว่าจะได้ไปได้
คุณชวนก็มีแต่ถ่ายหนัง
ไปได้ในสมุทรปราการไปปากน้ำ
โอ้โหนี่กลางมุ้ง
โอ้ย
นี่กลางมุ้งกันเต็มเลยเนี่ย
เอ๊ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนของคุณชวนมีคนถ่ายภาพนิ่งแบบ
เออ
ขายขายคุณชวนไอ้ตัวภาพนี้เก่ง
มีถ่ายทันดึกๆมา
ชวนไปถ่ายภาพนี้เก่ง
ไม่เกี่ยว ของสวนอยู่คนละแปลง
นู่นไฟที่นะ
นั่นน่ะ
อ๋อคุณกลับมาเนี่ย
มาก มีกลัด
ต้นต้นขาว ยายมันทับทับลูกกระป๋อมเด้อเนี่ย
เดี๋ยวมันก็แก่แย่เนี่ย
เก็บเก็บได้แล้วนี่
ฮะ แก่แย่ไม่อร่อยหรอก
นวล
เตรียมปลูกอะไรจ๊ะ
อันนี้เขาไปทำมันนั่นทำมาเองปอเปียก
กระเทียม
ขนมปอเปียกครับแซ่บครับ
แก่ เออมันแก่แย่ไม่อร่อยนะ
ผักโตนแก่แล้ว
นี่เด้บกนี่เด้บกนี่เขาปลูกบุก
เอาพัง ฮะ
บกนี่เต็มเลยนี่
แก่เกินไม่อร่อย
ปลูกไว้สองสามปีเลย
เออ
คุณเนี่ยนี่งอลงมาเลยนี่ต้น
โอ้โหจีกันหัวหวานเลยเว้ย บุก
อันฟ้าไทยเอาบุกไปไว้
อันนี้ก็ลงหัวเหมือนกันเนี่ยลงตัว
อ้าวแล้วข้างข้างล่างมันโตหัวมันจะไม่ทะเลาะกันเหรอเนี่ย
ทางนี้ก็มีครับ
อ่า โอ้ยหัวมันจะออกไหมไม่ออกไปทะเลาะกันเหรอเนี่ย
ลุงตู่หรอน่ะลุงตู่บ้างนั่นน่ะสงสัยลุงตู่
เนี่ยไอ้ ลำมันเอาไปกินก็ไม่หวานไม่ไหวเนี่ย
ลุงตู่เนี่ยปลูกลุงตู่แล้วเนี่ยลุงตู่เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้นี่ยานางหรือเปล่า
ยา
ยานาง
เออหมอเขียวหมอเขียว
ยากระเจี๊ยบ
อันนั้นอันนั้นสมพอดี
เออ
มันไม่เลื่อยหรอปลูกอย่างเงี้ยหรือต้องตั้ง
สมพอดีสมพอดี
ของไส้ไก่ป่ะคะเนี่ย
คลองไส้หมู
นี่มันไม่ใช่ของไส้ไก่ ของไส้แตกเลย
คลองไส้หมู นี่รถนะนี่รถ ใครจะเข้าใจผิดไปอื่น นี่รถนะรถ
แข่งกัน
อ้าวไม่เข้าทางนี้ถูกแล้วประตูอยู่บน
โอ้
อย่าซูนนะคะ
ประตูอยู่โน่น
อย่าซูนนะคะ
โอ้ย
แตะโดนนะโอนลงมาเลย
โอ้โห มันบีบแต่ กำลังม้วน ซาลาเปา
เปาก็ไม่ทำล้าง
ทำค่ะ
ทำวันพุธ โน่นโน่น
ไปทางก่อข้าวก่อข้าว
น้ำแดงน้ำแดง
มาไปปีไก่ปีไก่
เป็ด
เออลูกมันน่ะลูกมันมันห้างหมดแล้ว
นะ
ลูกมันห้างหมดแล้วนั่นน่ะ
น่าสงสาร
อันแรก
โอ้ยคนละทีมนี่
โอ้ยทำไมเหลือคนน้อย
คนละทีมกัน
เออ
ว่าเหลือคนน้อย
ทำไมน้อยคนจังเลย
คนหายไปไหนหมด รายการพบกันวันพุธ หลวงปู่ไม่ได้มาทวงนะ บอกว่า
นี่ไส้ไส้ โอ้นั่นมันเส้นน่ะ ฮะ โอ้มันใช่สับปะเปานี่มันเส้นนี่
ครอบครัวเอ็กซ์
สปาเกตตี้ที่เมาค่ะ
สปาเกตตี้ขี้เมาอีก
อ๋อตรงนั้น
สปาเกตตี้มีขี้เมาด้วย โอ้
ขี้มือน้ำตาล หวานแน่นอน
คนเรา
อาจารย์ที่สนุก ได้เล่นแป้ง
ได้หวาน
สารพัดไปเล่นไปเลยสารพัดเลย
ปกติไส้หวานก็ไม่จีบแน่
เสร็จแล้วก็ไปเคี้ยวแหลกเลยเข้าไปกิน ทำไปเสร็จแล้วก็ไปเคี้ยวแหลกเลย โอ้ยนักร้อง
ขนมไส้หวานก็จีบกันเนาะ ก็จีบเขาบอกจีบเพราะว่าจะให้ความร้อนมันเข้าไปง่าย เขามีเหตุผลอยู่ เอ้ยทำไมมันต้องเสียเวลาไปจีบ
โอ้ยดิกองเก่งเพ่งนี่อะไรเนี่ย
ย่างมัน
แมวครับต้องเห็นแมว ใช่แล้วครับ
เอาไปเสียบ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 
มันจะแอดมันจะแอด
โอ้ยกลิ่นชึงชึงเลยเว้ย โอ้ ดู โอ้ยกลิ่นชึงเลยโอ้
คนไปไหนหมด
อะ
จะทำข้าวหลามหรอ
โอ้กลิ่นมันชึงชึงชึงเลยเว้ย
เหมือนข้าวหลาม
ปังใหญ่ปันไหน
อ่ากลิ่นมันอาละวาดดียังไง นี่บอกข้าวหลาม โอ้ยมันมันอย่าบอกไงด้วยข้าวหลาม
อะไรข้าวหลามจะปฏิเหรอ
ไม่ไม่นี่เขาเขาตัดขั้วเขาก็ตัดข้อมันข้างหน้า ตัดข้อตรงนี้ตรงนี้หมดเลย
ทำเป็นจอก
ทำจอกครับ
ไม่ได้เอาในพลาสติกพลาสติกเก่า
พลาสติกสมัยเก่า
พลาสติกสมัยเก่า
เสื้อเสื้อพลาสติกสมัยเก่า เออ
เฮ้ยแล้วมันไปทำซาลาเปาอ่ะ ฮะ เฮ้ยทีมซาลาเปาไม่เหรอเนี่ย
ไม่อยู่ฐานอื่น
การส่วน
เออ
การส่วน
คุณนี่ได้การตอบถามยัง
ลูกเจ้าตู่
ตู่แน่ตู่จันโอชา
ตู่หลานท่านถนอมกูล หลานพ่อใหญ่แป้
ตู่ตั้งเยอะตั้งแยะชื่อตู่โอ้ยนำไม่ถ้วน
อันนี้ตู่ผู้หญิง
ตู่ผู้หญิงผู้ชายเยอะแยะหมด
เพราะว่ามันเคย
ตู่ไม่ว่าเราตู่ผู้หญิงตู่ผู้ชายตู่กระเทยก็มี ตู่จตุพรตู่นันทิดาตู่
ตู่เสเออะไรตู่เสรีเต็มเวท
นิยม
ตู่เสมีเตเวท
นิยมได้ชื่อนี้
ตู่อะไรกันเยอะแยะไปหมด
มันไม่ไม่ค่อนไปทางไม่ดีด้วยซ้ำไป
ที่ตู่อ่ะ มีดีอย่างเดียวค่ะค่ะ
ตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่ก็ตัวเอ กับสัตว์ใจคู่กัน
ผู้จัดการร้าน ไปตักข้าวก่อน
ตัดเลย
นี่มันวงอะไรนะแย่งกันร้อง
วงดนตรีเจออส
เอาใครทายกันว่าเราจะเดินไม่เราจะเดินลัดเนี่ยเอาทาย
มีน้ำตรงมากลัดมีน้ำ
อ่าลัดได้สามทาง
ลัดลัดทางนี้ได้เข้าป่า
เปิดทางเนาะ
ลัดเข้าป่า
ลัดได้สามทาง
รถบอกแล้วค่ะว่าต้องไปทางขวา
เส้นทาง อย่าระยะทาง
ระวัง
ระวังระวังระวัง กราบบนรถ
เดี๋ยวกิ้งโลมา
เด็กมาหนึ่งมันน่ารักนี่แหละขึ้นมาสองมาสาม
เดินง่ายกว่า
ได้แดดเยอะด้วย ทางนี้ได้แดดเยอะด้วย เนี่ยหินเยอะแยะก้อนโคโลเคเล
นี่จริงนะครับเนี่ย
หินจริงเนี่ย
ออกมาบรรลัต้องบอกอะไรจริง
ก็มาเจอหินที่บ้านล่าง
บ้านบ้านมีแต่หินจริง
ท่านหินจริง
ท่านอะไรนะ
หินจริง
แท้ ตรง
เรื่องการใช้เข่าก็เคยใช้ข้อเท้า
ก็ยังดีนะเนี่ยก้อนละห้าบาทห้าบาท
ทางลงแล้วจะติดลูกมันแอดไว้ก่อนนะคะไปทางนี้ไหมคะไปทางนี้ไหมคะ
อันนี้ได้
เลาะทางเรเดอร์
เดี๋ยวมันงาขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็มาขุดมาอีกต้นละห้าบาท
มันลื่นนะครับตรงนี้
ระวังมือเด้อ
ต้องเดินข้างบนเลย
ระวังมือระวังมือต้องขึ้นต้องขึ้นครับ
เดินไอ้นี่ลื่นน่า
ระวัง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  ต้นหมกเงา ต้นหมกเงา
ไม่มีน้ำเลย ไม่ได้